สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการถอดรหัสดวงกันอีกแล้ว วันนี้นะคะ อยู่กับหมอแก้วเช่นเคยเลยค่ะ
ค่ะ
หมอแก้วคะเขาว่ากันว่าทุกปัญหามีทางออก แต่ถ้าไม่มีทางออกให้ไปออกทางเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ปะคะ
<laughs> ถ้าไม่มีทางออกก็ดูรายการถอดรหัสดวง
นะคะ เพราะว่าเราจะมีการแก้ไขทุกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะแน่นอนเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้หมอแก้วอยู่กับเรา หมอแก้วมีเรื่องราวอะไรมาฝากคะวันนี้
วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องทรงผม
ทรงผม
ทรงผม แต่ว่าทรงผมนี้ก็คือ มันก็เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ถามว่าทรงผมแบบไหน
ค่ะ
ทำไมทำแล้วสวย ทำแล้วแฟนรักแฟนหลงไม่ใช่นะคะ วันนี้เป็นทรงผมที่เกี่ยวกับการเสริมดวงชะตาในเรื่องงาน
เรื่องงาน
โดยเฉพาะอะไรรู้ไหม
ทำผมเกี่ยวกับงานได้ด้วยเหรอคะ
พริตตี้ MC ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ไปเจรจาติดต่องานสำคัญการทำผมเสริมดวงเสริมแล้วงานดีได้งานเหมือนเดียอย่างเงี้ย
อืม เออ
เดียทำงานในวงการต้องออกหน้าจอบ่อยๆ ถูกไหมคะ ทรงผมที่เราทำแล้วมีเสน่ห์
ค่ะ
ทำแล้วงานดี
เออ
ทำแล้วงานเข้า
เออมันต้องมีเนาะ
มันต้องมีสิส่วนเวลาเราเข้ารายการเราอาจจะทำอีกอย่างนึง
เออ
แต่ณขณะที่เราออกจากบ้านมาเพื่อจะทำงาน
อ
แล้ววันืนี้แก้วนะไปเฟ้นหา
ม
ต้องใช้คำว่าเฟ้นจริงๆ เพราะว่าเป็นทรงผมที่คิดว่าพอบอกคุณผู้ชมที่เกิดในราศีต่างๆไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณก็จะทำเองได้
ค่ะแล้วก้อนๆของเดียนี่พอจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวต้องไปฝึกกับพี่ช่างข้างล่างที่เขาทำเมื่อกี้
<laughs> ถ้าจะยากนะคะทรงนี้เนี่ยทำเองไม่ได้จริง
ก็ เน้นก่อนว่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องทรงผมกับงาน
ๆค่ะ
ทำแล้วงานดี งานเข้า
อืม งานเข้าในที่นี้นี่คือหมายถึงว่า
งานเข้า ไม่ งาน
งานเข้ามาให้เราทำแล้วเราได้เงิน
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่งานเข้าแบบเรื่องแย่ๆสิไม่ใช่งาน
เออไม่ใช่แบบงานเข้าแบบเอาละจุยเอาละจุย <laughs> ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ งานที่ทำให้เราได้เงินแล้วก็ใช้ทรงผมเนี้ยไปติดต่อประสานงานไปเจรจาเรื่องงานสำคัญ
นะคะ
ก็จะได้งานประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทั้ง12ราศีเริ่มที่ราศีแรกค่ะ
ค่ะ ราศีเมษ
อืม
วันนี้เดียทำทรงอะไรมา
วันนี้เป็นแบบ99เก็บๆแล้วก็ขมวดเป็นก้อนๆข้างบน
ไม่แต่ว่าจริงๆทรงนี้ก็เข้ากับเสื้อผ้าไง
ใช่ไหมแต่จะเข้ากับดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่จริงๆแล้วนะคะ <laughs> มันไม่เข้า
อ้าวตาย
ไม่เข้า นะคะสำหรับคุณที่เกิดในราศีเมษนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยราศีเนี้ยปล่อยผมตามธรรมชาติ
เดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะคะอ๋อ
เอ้ยไม่ได้เมื่อกี้พี่ช่างเขาทำมา
โอเค
<laughs> ก็คือว่าราศีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะออกไปทำงาน ไปสมัครงาน ไปพบผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ให้ปล่อยผมตามธรรมชาติเลย
อืม
แล้วก็เอาเครื่องประดับเก๋ๆ
ค่ะ
ที่คาดผมเก๋ๆ เดี๋ยวนี้มีหลายแบบนี่ ให้เลือกสรร เอามาใช้
ค่ะ
เอามาประดับ เพราะว่าคุณที่เกิดราศีเมษเนี่ย สัญลักษณ์ประจำราศีเนี่ย จะเป็นบริเวณศีรษะ
อืม
เพราะฉะนั้นเน้นศีรษะให้ดูโดดเด่นเด้ง
อ๋อให้ดูแบบว่าเป็นศีรษะอย่ามาเป็นศีรษะมาร
อย่ามา อุ๊ย อันนั้นมีแต่หัวสิ
ไม่ดี
ตัวไม่มี
เอ๊ะเก่าขนาดนี้ถ้าเกิดน้องๆที่อายุต่ำกว่าพวกเราเขาจะยังรู้จักไหม
พี่เดียคะอะไรอะคะแก้วไม่รู้จักเลยอะค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ
ไว้ละเดี๋ยวคุณผู้ชมรออยู่นะคะคุณที่เกิดราศีเมษก็ปล่อยผมเป็นธรรมชาติใช้เครื่องประดับเก๋ๆติดศีรษะแต่ว่าราศีนี้เนี่ยไว้หน้าม้า
ค่ะ ค่ะ
ไว้หน้าม้าเนี่ยเหมาะกับดวงชะตามากสำหรับการไปสมัครงานทำงานอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นผมบ๊อบ
อ๋อเหรอคะ อืม อืม
ซอยสั้นก็จะเหมาะมากกว่าหรือถ้ายาวก็ต้องไม่ยาวมากเป็นยาวประบ่า
ค่ะ ค่ะ
จะเหมาะกับดวงชะตาพอเราทำผมทรงเนี้ยไปสมัครงานปุ๊บเนี่ยหรือว่าไปเจรจาเรื่องงานไปทำงานสำคัญเนี่ยสำเร็จ
อืม ฟันโชะไหมคะ
ฟันโชะ
อ่านะคะ
นะคะต่อไป
อ่ะต่อมาราศีพฤษภ
ค่ะต่อไปนะคะคุณผู้ชมที่เกิดในราศีพฤษภแก้วเกิดในราศีนี้นี่เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในราศีพฤษภดูเลยวันนี้ทำมาถูกต้องตามดวงชะตาเป๊ะๆก็คือว่าคุณที่เกิดในราศีนี้เนี่ยถ้าจะให้โชคดีเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ อ่า ยังไงคะ ค่ะ
จะต้องเปลี่ยนลุคตัวเองเพราะจริงๆคนเกิดที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนธาตุดิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกลักษณะเนี่ยจะค่อนข้างสุขุม เวลาจะไปติดต่องานไปเจรจางานเนี่ยเราต้องเพิ่มความเซ็กซี่ เย้ายวนเข้าไปนิด่นึงก็คือผมเนี่ยจะต้องทำลักษณะเป็นแบบเซ็กซี่อาจจะดาดเป็นลอนใหญ่ๆนะคะลอนใหญ่ๆแล้วก็ถ้าจะให้เสริมกับเรื่องงานเนี่ยก็คือต้องเป็นลอนใหญ่ที่เป็นธรรมชาติอย่าแบบดูจงใจดัดจนเกินไปอะเนาะแล้วก็ให้ผมเนี่ยไว้ลงมาถ้าเป็นไปได้นะคะคุณที่เกิดในราศีนี้ควรไว้ผมยาวเลยลงมาจนถึงกลางหลัง
นี อืม ค่ะ อืม อืม อืมก็คือยาวหน่อยนั่นแหละใช่ไหมคะ
ยาวหน่อยใช่ค่ะถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมที่ผมตรงอยู่ก็หยิบเอาเขาเรียกอะไรนะแกนเบบี้ลิสที่ม้วนผมอะค่ะม้วนๆนิดนึงนะคะถ้าเกิดจะไปสมัครงานเจ้านายรับแน่นอนฟันโชว์อีกทีก็แล้วกัน
ค่ะ Babyliss ค่ะ อ๋อ เออ อุ๊ยทรงนี้นอกจากจะเข้ากับแบบราศีหรือว่ามันส่งเสริมในเรื่องของงานแล้วเนี่ยคือสาวๆหลายๆคนทำทรงนี้แล้วน่ารักด้วยนะ
ค่ะ ใช่ใช่สาวๆทุกคนทำทรงนี้ก็จะดูเหมือนมันดูมีวอลลุ่มไหม
เออ ใช่มันดูมีอะไรขึ้นมาดีกว่าผมตรงๆเฉยๆใช่ไหมคะ
มันดูมีอะไรขึ้นมา ใช่แต่ว่าถ้าเกิดคุณที่เกิดราศีพฤษภตอนนี้ผมตรงอยู่
ค่ะ
แล้วคุณกำลังสมัครงานไปม้วนซะค่ะ
อ่า ม้วนซะหน่อยนะ
<laughs> ม้วนซะหน่อยดัดลอนซะหน่อยค่ะ
เออ ลงทุนเข้าร้านบ้างก็ได้ถ้าไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อความสวยงาม
เออ ค่ะอ่ะต่อมาค่ะราศีมิถุน
ค่ะคุณที่เกิดในราศีมิถุนนะคะสำหรับชาวราศีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าต้องไปสมัครงานไปติดต่องานหรือทำเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยจะปล่อยหรือรวบก็ได้แต่ว่าให้ปัดผม
ค่ะ อืม
ไปด้านหนึ่งปัดเหมือนไปด้านซ้ายด้านหนึ่งหรือด้านขวาด้านหนึ่งเนี่ยคือผมหน้าเนี่ยปัด
ห้ามแสกกลาง
แสกกลางไม่เหมาะค่ะ
อืม
ไม่เหมาะค่ะแล้วไม่ควรรวบขึ้นไปทั้งหัวมันจะทำให้สง่าราศีของคุณในเรื่องงานเนี่ยมันด้อยลง
อ๋อ
ไม่ต้องเปิดหมดค่ะเปิดหมดอันนั้นไม่สวยไม่เหมาะกับดวงชะตานะคะก็คือว่าจะต้องเหมือนแบบว่าปัดไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะผมยาวแค่ไหนก็ปล่อยลงมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ปล่อยลงมาแล้วก็ผมเนี่ยของคุณที่เกิดในราศีมิถุนราศีเนี้ยเป็นราศีธาตุลม
ค่ะ
ปล่อยให้เป็นดูไป เป็นธรรมชาติพลิ้วๆไปตามลม
ค่ะ
ไม่ต้องยีให้ฟูไม่ต้องทำให้พองตีกระบังอย่างนั้นไม่ต้องเลยค่ะ
แล้วจะต้องแบบว่าให้มันเป็นลอนหรือว่าจะให้มันตรงถึงจะเหมาะคะ
จริงๆจริงๆคุณที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ยได้ทั้งตรงและเป็นลอน
อืม ก็คือเอาธรรมชาติของตัวเอง
เอาธรรมชาติของตัวเองแต่ที่สตริกหน่อยคือผมไม่ควรแสกกลางเหมือนที่เดียบอกแสกไปซ้ายก็ซ้ายไปเลย
อ่า ค่ะ
ขวาก็ขวาไปเลย
ค่ะ
แล้วห้ามยี
อืม
ห้ามทำให้ผมฟูห้ามทำให้ผมพองค่ะเป็นธรรมชาติ
อืม
ให้ดูพลิ้วไหว
อืม แสดงว่าคุณภาพกรรมพันธุ์และชาติกำเนิดก็ต้องดูดีบ้าง
เป็นเรื่องสำคัญ
<laughs> เพราะว่า
อบไอน้ำบ้าง
เอออะไรอย่างนี้
ทำสปาผมบ้างถ้าผมคุณหยิกหรือชี้ฟูอยู่เพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้ดวงชะตาในเรื่องการงานเนี่ยไม่ดีนะมันขัดโชคในเรื่องงาน
เออเห็นไหม
ค่ะบางคนผมฟูแล้วดีไงบางคนผมฟูแล้วเหมาะกับดวงชะตาแต่ว่าคุณที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ยจะต้องผมตรงเรียบ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าผมคุณหยิกเสียชี้ไปชี้มาชี้โดดชี้เด่งเนี่ยก็เข้าร้านนิดนึง
อืม
ทำสปาผมนิดนึงไม่กี่สตางค์อะค่ะเดี๋ยวนี้
เออเนาะถ้าไม่มีก็เนี่ยค่ะมาขอหมอแก้วก็ได้นะ <laughs> ตายโยนกันไปโยนกันมา
แก้วก็จะไปขอจากเดียอีกทีนึงค่ะ ไม่เราต้องบอกว่าเพื่อความดูดีในการได้งานด้วยเดียถูกไหมล่ะ
เป็นการลงทุน
เป็นการลงทุนนะถ้าคุณทำอย่างนี้ไปพอคุณไปสมัครงานปุ๊บเขารับคุณเลยอ่ะ
อืม อื
คุ้มนะ
ม คุ้มนะคะคุ้มนะถ้าเกิดว่าจะได้งานแล้วเราก็จะได้เงินตามมา
ค่ะค่ะ ถูกต้อง
นะคะอ่ะต่อมาค่ะราศีกรกฎ
ราศีกรกฎนะคะคุณที่เกิดในราศีนี้เนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำถ้าโดยภาพรวมแล้วถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย ผมสั้นดีกว่าผมยาว
หรอ
ผมสั้นดีกว่าผมยาวแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเอาก็ฉันชอบไว้ยาวก็
อ่ายังไงดี
อย่ายาวมาก
ค่ะ
คนบางคนไว้ยาวเลยอย่างเงี้ยตัดออกซะหน่อยค่ะเอาไว้แค่ประมาณขอบเสื้อชั้นในด้านหลังเนี่ย
อืมกลางหลัง
กลางหลังประมาณกลางหลังเนี่ยก็คือพอแล้วแต่ที่สำคัญคือในการที่คุณจะไปสมัครงานหรือทำงานเปิดหน้าให้หมด
ค่ะ
เปิดหน้าผมให้หมดแล้วใช้กิ๊บที่มันเป็นดีไซน์สวยๆเก๋ๆอะค่ะติดผมเก็บผมหน้าซะหน่อย
ค่ะ อ๋อคืออยากให้มันตกมาปลกๆให้แบบดูน่ารำคาญดูบังหน้าบังตา
ใช่ ไม่ได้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 ราศีนี้เป็นราศีที่ใบหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเย้ายวนชวนฝัน จะไปทำงานไปสมัครงานเนี่ย <laughs> ก็เจ้านายจะได้เหมือนหลงไหลในใบหน้าของเรารับเลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ถ้าไปสมัครงานแล้วเจ้านายหลงไหลใบหน้าจะเหมือนในละครเอานะสิคะ
ไม่ ไม่ค่ะเดียบางคนเขาต้องใช้หน้าตาอย่างเช่น PR เอาคนที่เกิดในราศีกรกฎเขาทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการทัวร์ท่องเที่ยวนะ
เลขา อ๋อ เออเออก็ต้องใช้หน้าด้วย
ใบหน้านี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ค่ะเปิดหน้าขึ้นไปเปิดให้หมดเลยค่ะด้านหน้าไม่ควรมีผมมาปรกๆให้รกรุงรังเขาเรียกว่าเสียราศี
อืม อืมเสียราศีอันนี้เป็นเรื่องของทรงนะจ๊ะ
เสียราศี ใช่ค่ะ
อ่ะต่อมานะคะราศีสิงห์
ราศีสิงห์ราศีเนี้ยเป็นราศีธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะไปสมัครงานไฟคืออะไรความเร่าร้อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมของคุณที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยเหมาะกับการที่จะดัดเป็นลอน ดัดไปเลยอ่ะดัดบางคนอาจจะดัดปลายดัดกลางอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ของคุณที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยดัดไปเลย
ค่ะ คือตั้งแต่โคนมาจนถึงจะหลดปลายเส้นผมจะต้อ่งดัดจะต้องหยิก
ดัด ใช ใช่ค่ะแต่ถ้าบางคนกลัวแก่เนี่ยหรือว่ากลัวทำแล้วจะดูมีอายุอ่ะก็ดัดให้เป็นลอนใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดบางคนหน้าฉันเซ็กซี่ฉันผ่านก็ดัดเป็นลอน
อื ม อ่า ฉันทำได้
เล็กๆหยิกๆอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้ค่ะเหมาะกับดวงชะตาเหมือนกันแล้วก็
อ๋อ เออ
สำหรับอันนี้เรามีทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบผมดัด
ค่ะ ค่ะยังไงดี
รวบตึงเลยค่ะ
เก็บไปให้แบบอย่ามามีหล่น
ตึงเปรี้ย เก็บเข้าไปให้มันตึงเรียบทั้งหมดเปิดทุกส่วนของใบหน้าเปิดต้นคอ
เออ เออ
อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่เกิดในราศีสิงห์แล้วไม่ชอบผมดัด
ค่ะ อืมก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางคนคือหนึ่งนอกจากไม่ชอบผมดัดบางทียังรำคาญ
ค่ะ ขี้ร้อนใช
ขี้รำคาญแบบว่ามาตกตกปกปกปิดปิดก็ทางเลือกอีกอันหนึ่งคือมัดรวบขึ้นไปได้หมดเลย
่ขี้ร้อน ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคุณที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนค่อนข้างขี้หงุดหงิดอยู่แล้วล่ะตามดวงชะตาเนี่ยก็เลยเผื่อมีทางเลือกบางคนทำงานห้องแอร์
รวบตึง ค่ะ ค่ะ
บางคนทำงานข้างนอกบางคนต้องเดินทางไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันราศีนี้เป็นราศีที่มีทางเลือก
อืม นี่โอ้ทำไมแบบมีอยู่ราศีเดียวเลยมีทางเลือก
<laughs> มีทางเลือก ไม่ หลายราศีเพียงแต่ว่าบางราศีเนี่ยเขาระบุชัดเจนไงว่าแบบนี้ดีนะ
อ๋ อ อ่าถึงจะดี
ถึงจะดีแต่บางราศีเนี่ยในแต่ละเรื่องไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีเขาเรียกอภิสิทธิ์ชน
อื
ในแต่ละเรื่องซึ่งแต่ละราศีเนี่ยก็จะมีข้ออนุโลมที่ต่างกัน
ม อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับราศีสิงห์เนี่ยก็คือถ้าไม่ดัด
ค่ะ
ทั้งหัวเลยนะคะก็เปิดรวบตึง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เหมาะคุณต้องแบบสไลด์บางๆด้านหลังอย่าปล่อยให้ผมหนาจนดูหนัก
หรอ
จะเสียราศีอย่างกรกฎนี่ปล่อยให้ผมมีน้ำหนักได้
ราศีสิงห์ ค่ะ
แต่ราศีสิงห์นี่คือให้พลิ้วๆหน่อยอย่าให้ดูหนักจนเกินไป
อย่างนี้ถ้าคนราศีสิงห์ประสบปัญหาเรื่องผมร่วงก็ไม่เป็นไรอะสิคะ <laughs> เพราะผมสามารถบางได้
เอ้ยเดี๋ยวนี้มีวิกแล้ว
อ๋อ <laughs> เออ
<laughs> ไม่อันนั้นเขาไม่ได้เรียกผมบางนั้นเขาเรียกหัวล้าน
อ๋ออันนั้น มันต้องสไลด์ใช่ไหมต้องเออ
<laughs> สไลด์ บางๆนิดนึงนะคะ
ต้องทำให้เป็นทรง
ใช่ค่ะอันนี้คือจะเพิ่มเขาเรียกว่า
อืม
ถ้าเป็นภาษาโหราศาสตร์เขาบอกเพิ่มนะนะนะดีก็คือเมตตาเมตตามหานิยมเจ้านายเห็นแล้วเจ้านายรักเจ้านายโปรดเจ้านายชอบ
ค่ะ อ
รับเลยื
มเออ
เจ้านายต้องมน
เจ้านายต้องมน
ใช่ค่ะ
เออนะคะอาราศีกันบ้างค่ะราศีกันยังไงดี
นะคะ ราศีกันนะคะสำหรับคุณที่เกิดในราศีกันราศีนี้จะออกแนวกิ๊บเก๋นะคนที่เกิดในราศีนี้ทรงผมเนี่ยจะต้องไม่หวานแหววอะแล้วก็จะต้องไม่เซ็กซี่จนเกินไปค่ะต้องเป็นเท่ๆนี่จริงๆอย่างเงี้ยได้
หรอ
จริงๆอย่างนี้ได้ค่ะดูเท่ๆไม่ต้องหวานมากหรือว่าไม่ต้องแบบว่าดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงจนเกินไปผมบ๊อบไม่ใช่อันนี้ผู้ชาย
เจ้าฮะ
เท่ค่ะเท่เป็น
ไม่ได้เป็นทอม
ไม่ใช่เป็นทอมเป็นคล้ายๆเหมือนว่าถ้าจะให้เห็นภาพก็คือแบบอาจจะเป็นผู้หญิงที่สวมชุด
โอเค
bodysuit ส่วนไม่ใช่ bodysuit อันนั้นมันเป็นชุดสูท
อ๋อเป็นสูตร
ทำมัดทำแมงเก๋ไก่แล้วก็ทำผมเท่ๆอย่างเงี้ยทรงอย่างนี้เขาเรียกอะไรอะคะเดีย
อืม อืมทรงของพี่เขาอะค่ะ <laughs> เป็นรวบขึ้นไปหมดเลยอะแล้วก็แบบว่าเก้าเก้า
<laughs> จะว่า เอ๊ะ อันเนี้ยค่ะคุณผู้ชมดูเอาละกัน
เอาจริงๆนะมันเหมือนแบบว่าคล้ายๆโมฮอปอะ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ของผู้ชายใช่แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมันเก็บข้างๆเรียบๆอะแล้วไปทำเป็นแบบมีผมอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวหันข้างให้คุณผู้ชมที่เกิดในราศีสิงห์ชมสักนิดนึงนี่นะคะนะคุณผู้ชมที่เกิดในราศีสิงห์ก็ดูไว้ว่าผมค่ะผมไม่ใช่หน้า
อ๋อผมอ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ผม ดูนะคะเนี่ยทรงเนี้ยค่ะสำหรับคุณที่เกิดในราศีสิงห์นำไปราศีกันนะคะสำหรับคุณที่เกิดในราศีกัน
ราศีกัน
หากไปสมัครงานหรือว่าทำงานเป็นพริตตี้ MC พอละค่ะ
โอเคพอแล้วนะดีนะคะเนี่ยที่บอก
ขอบคุณมาก นะคะแล้วก็หรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าทรงนี้มันมาดแมนเกินไป
ค่ะ
ก็เป็นบ๊อบเท เหมือนที่ครั้งหนึ่งคุณจอยลีลานีเขาเคยตัดอ่ะ
บ๊อบเท อ๋อแล้วก็เป็นม้าด้วย
ถูกต้องจะเพิ่มเสริมดวงชะตาให้กับเรื่องงานเป็นรากไทรเหมือนที่คุณพลอยเชอร์มานเคยตัดก็ได้เหมือนกัน
อืม อันนี้จริงๆถือว่าแปลกนะเพราะว่าถ้าพูดถึงราศีกันหลายๆคนอาจจะนึกว่าต้องเป็นหวานๆแน่เลยเพราะกันอาจจะดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่ทรงผมโอ้โห
ไม่ เลย ใช่ราศีกันเนี่ยโลโก้ของเขาเป็นสาวพรหมจรรย์ก็จริงนะแต่เขาเป็นคนรักอิสระ
ค่ะ อ
เขาชอืบอะไรที่ทะมัดทะแมงคล่องแคล่วว่องไว
ม ค่ะ
ราศีนี้พูดเก่งคนที่เกิดราศีนี้โดยมากไม่เชื่องช้าเพราะฉะนั้นผมที่กรุยกรายกรุยกรายแบบนี้ไม่เหมาะค่ะมันจะทำให้ขัดกับบุคลิกของเขาโดยมากนักพูดนักคิดนักเขียนหรือว่านักประชาสัมพันธ์เกิดราศีนี้ PR เห็นไหมเขาต้องดิวไปติดต่องานอ่ะมันจะมาทำผมยาวกรุยกรายบางทีผมฟูละเสียทรงละ
ค่ะ ขัดใช่ไหมคะ อื ม เออ อืม อืม
มันจะดูไม่ดีเพราะฉะนั้นทำให้ดูเท่เข้าไว้ค่ะ
ค่ะ เออโอ้ยบ๊อบเทก็มาแรงอยู่นะเก๋ไก่เลยทีเดียวไม่เอาจริงเดี๋ยว่นี้นะไม่ค่อยเห็นผู้หญิงตัดแบบบ๊อบเทแบบจริงจังแล้วเนาะ
เท่เข้าไว้ มาแรง ใช อาจจะด้วยคนคิดว่าแบบขี้เกียจดูแลไหมคะเพราะว่ามันต้องเซตต้องตลอดแต่สำหรับคุณที่ทำงานอะจำเป็นนะจำเป็นมากคุณอาจจะไม่ต้องทำทรงนี้ตลอดไปก็ได้อะแต่ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่าการงานมันแย่อะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำสักหน่อยนึงค่ะไม่เสียหลาย
เออ ใช
แล้วลอง่ดูว่าชีวิตการงานของคุณจะดีขึ้นไหม
เออจริงลองทำดูเนาะถือเป็นการเปลี่ยนตัวเองด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเบรกนี้มีเท่านี้แล้วอ่ะ
อืมโอเค เท่านี้แล้วใช่ไหมคะอ่ะ 6ราศีค่ะผ่านไปส่วนอีก6ราศีที่เหลือเนี่ยนะคะเดี๋ยวหมอแก้วจะมาบอกกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ